สวัสดีครับ ผมเอเจนต์นบครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับ มาชมห้องที่ เดอะ พาร์คแลนด์ รัชดาวงศ์สว่างนะครับ ห้องนี้เป็นขนาดหนึ่งห้องนอน ไซส์ สามสิบ ตารางนะครับ อยู่ชั้น ยี่สิบห้า นะครับผม พอทุกคนเข้ามาในห้องนะครับ ขวามือก็จะเจอกับตู้เย็นนะครับ ไมโครเวฟ กาน้ำร้อนนะครับ แล้วก็มีเตาไฟฟ้าแล้วก็ฮูดดูดควันนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นเก้าอี้นั่งทานข้าวที่สองท่านนะครับ มีเก้าอี้นั่งหน้าทีวี มีโต๊ะ แล้วก็มี ทีวีนะครับผม ส่วนในห้องนอนก็จะมี นี่ครับ มีเตียง แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ครับผม ด้านนอกก็จะมี ชั้น ที่เป็นมีประตูปิดให้อีกหนึ่งตู้นะครับ ส่วนนี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะมี เครื่องทำน้ำร้อน เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ให้โอเค เรามาดูวิวกันดีกว่า ห้องนี้อยู่ชั้น ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นวิว สูงนะครับ ช่วงนี้วันนี้ฝนตก ห้องนี้มีเครื่องซักผ้ากับราวตากผ้าให้ด้วยครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจจะเช่าคอนโดนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่ในเว็บไซต์คอนโดไทยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง ไลน์ แอท คอนโดไทย สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอท คอนโดไทย Facebook แอท คอนโดไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช.